สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยแก้วอยู่กับสมาร์ทโฟน flagship ตัวล่าสุดจากทาง Xiaomi นะครับ นั่นก็คือ Xiaomi 12 Pro เครื่องนี้นั่นเองครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมของทุกๆปีนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทางแบรนด์ Xiaomi เนี่ยเขาก็จะเปิดตัวสมาร์ทโฟน flagship ของพวกเขานะครับ อย่างในปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็น Mi 11 เนาะ แล้วก็ในปีนี้ก็จะเป็น Mi 12 Pro ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าพอได้ลองใช้งานมา 2 สัปดาห์เนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าตัวนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงจากตัวที่แล้วเนี่ยมากพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ experience ในการใช้งานนะครับ เรื่องของการจัดการพลังงานแล้วก็ความร้อนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของกล้องเนี่ยเปลี่ยนไปแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับ แต่ว่าพอเปลี่ยนไปแล้วมันจะดีน่าใช้มากขึ้นหรือเปล่า ไปดูรีวิวกันครับ งั้นเรามาเริ่มดูงานออกแบบของ Xiaomi 12 Pro ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ต้องบอกว่างานออกแบบในตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างจากปีที่แล้วค่อนข้างเยอะนะครับ Xiaomi 11 เนี่ยมันจะมีความเป็นแบบ flashy เนาะโมดูลกล้องใหญ่ๆนะยักษ์ตาเดียวที่แก้วแซวไปปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็สีสันที่เอามาใช้ในการทำตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีความแบบ ดูสดใสดูแบบว่ามีสีสดๆให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าในครั้งนี้นะต้องบอกว่าพอเขาเปลี่ยนมาใช้งานดีไซน์ที่มันมีความแบบ low profile ลงดูหรูหรามากขึ้นดูพรีเมียมมากขึ้นเนี่ย มันก็ทำให้สมาร์ทโฟนตัวนี้มีความถูกโฉลกแก้วพอสมควรเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบสมาร์ทโฟนที่เป็นสีลักษณะแบบนี้แล้วก็งานดีไซน์แบบไม่ต้องหวือหวามากนักนะครับ ฝาหลังนะสีตัวนี้ก็คือสีที่มีชื่อว่า Grey นะครับก็ตรงๆเลยสีเทานั่นแหละ texture ของฝาหลังเนี่ยทำมาจากกระจกนะครับแล้วก็ feeling ในการลูบเนี่ยก็จะมีความนุ่มนวลมากทีเดียวนะแถมป้องกันรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างดีมากๆด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณโมดูลกล้องเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีการยกชั้น layer ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่ได้ยกขึ้นมาสูงมากมายนักนะครับโมดูลของกล้องเนี่ยกล้อง2ตัวที่เป็นกล้องตัวรองเนี่ยก็จะแนบเนียนไปกับชั้นของโมดูลกล้องชั้นแรกนะครับแต่ว่ากล้องหลักเนี่ยก็จะมีความนูนขึ้นมาอีกนิดนึงซึ่งก็เป็นการเล่น layer ของโมดูลกล้องเนี่ยที่แค่ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะแต่ว่าพอมาดูภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ย มันก็แอบนูนเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงซะถ้าซื้อเครื่องนี้มาแล้วก็หาเคสดีๆมาใส่จะดีกว่านะครับสำหรับงานประกอบรอบๆตัวเครื่องนะครับ เฟรมของตัวเครื่องเนี่ยก็แน่นอนเนาะ flagship มันก็จะต้องเป็นโลหะอยู่แล้วนะครับ ตัวหน้าจอเป็นจอโค้งนะครับ ตัวฝาหลังก็โค้งเช่นเดียวกันนะ พอมันโค้งเข้าหากันเนี่ยมันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูมีความ slim ดูมีความบางเบามากกว่าเดิมนะครับ อย่างที่บอกไปว่าตัวความหนาของตัวเครื่องเนี่ยแค่ 8.2 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ สามารถจับถือได้ง่ายมากๆนะ แล้วก็ texture ของฝาหลังที่มันถึงแม้ว่ามันจะนุ่มนิ้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าลื่นจนเกินไป จนจับถือลำบากนะครับ อันนี้ก็ทำมาได้ลงตัวทีเดียวนะ บริเวณด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ของพอร์ต USB Type C นะครับ แล้วก็จะมีช่องใส่ซิมนะ ซึ่งใส่ได้ 2 ซิมนะครับ มีรูไมโครโฟน แล้วก็มีรูลำโพงมาให้นะครับ บริเวณด้านบนนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ของลำโพงอีกหนึ่งตัวนะ แล้วก็จะมีแบชคำว่า Sound by Harman Kardon อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ Harman Kardon เป็นคนจูนเสียงให้ทั้งลำโพงตัวนอก แล้วก็เวลาที่เราใส่พวกหูฟังควบคู่กันไปด้วยนะครับ บริเวณด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ของปุ่ม Volume Up Volume Down แล้วก็ปุ่ม Power นะ จุดนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีความคล้ายกับ Xiaomi 11 นะครับ ก็คือตัวปุ่มเนี่ย ตัวบิวของการจัดวางมันเนี่ย มันไม่ได้แบบแน่นหนามากนักนะครับ เวลาที่เราเอานิ้วถูๆไปเนี่ย มันจะมีอาการให้ตัวได้บ้างนะ ซึ่งไม่ได้มองว่าเขาประกอบมาไม่ดีนะ มองว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนี้มากกว่านะครับ แต่แก้วเองเนี่ยก็ต้องพูดตามตรงนะว่าแก้วไม่ชอบการประกอบแบบนี้เลย แก้วชอบให้แบบปุ่มมันแข็งแข็งปุ่มมันดูแข็งแรง ต้องใช้แรงในการกดเยอะพอสมควรเนี่ย แบบนั้นมากกว่านะครับ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกที่มันดูแบบ ดูแข็งแรงดูทนทานมากกว่านั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องลำโพงกันต่อนะ คือในปีที่แล้วเนี่ยใน Xiaomi 11 เนี่ยมีหลายคนนะครับบอกว่าไม่ชอบ character เสียงของลำโพงตัวนั้นเลยนะ คือไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ว่า
รุ่นสร้างชื่อจากทาง Xiaomi นะครับนั่นก็คือ Xiaomi 11T Pro เครื่องนี้นั่นเองครับ
เสียงมันใสดีแหละย่านความ แบบชัดเจนของแต่ละเสียงเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ
ต้องบอกว่าในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยคงไม่มีอะไรที่จะเป็นข้อกังขาอยู่แล้วครับ
Sound Stage ค่อนข้างดี แต่ว่า เวลาที่เขาต้องการจะแบบดูอะไรที่เป็น Entertainment แล้วมันต้องมีเบสเนี่ย
แต่ว่าเรื่องของกล้องถ่ายภาพเนี่ย มันจะทำได้ดีเท่ากับรุ่นพี่
เบสมันน้อยมากๆนะครับเบสมันไม่ได้แบบหนักหนามันไม่ได้แบบสะใจคนใช้งาน
Mi Pro หรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ
Entertainment เนาะ ครั้งนี้เนี่ยเท่าที่แก้วลองมานะ ต่างพอสมควรนะครับ เขาได้มีการปรับปรุงอะไรพวกนี้มาค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเรามาลองฟังกันว่าพอเขาปรับปรุงมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะเริ่มกันที่ความดังประมาณ 50% ก่อนนะครับ อันนี้ 50% นะ ทีนี้ถอยมานิดนึงเราจะเปิดที่ 100% นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้องบอกว่าจุดที่ดีขึ้นมาอย่างแบบจับสังเกตได้ค่อนข้างง่ายเนี่ยก็คือตัวเบสของลำโพงนะครับ ตอนที่แก้วถือเครื่องเอาไว้เนี่ยจังหวะที่มันมีเสียงเบสออกมาจากเพลงเนี่ยมันจะพึบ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 แบบนี้เลย รู้สึกได้ถึงการสั่นของตัวเครื่องเลยนะครับ จุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่แก้วว่าคนที่ชอบใช้งาน entertainment แล้วก็อยากได้เสียงเบสที่มีความหนักแน่นมากขึ้นเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในด้านหน้าจอมานะครับ หน้าจอของ Xiaomi 12 Pro ตัวนี้เนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 6.73 นิ้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าคุณภาพของหน้าจอเนี่ยดีมากๆ รู้สึกได้เลยว่าดีขึ้นกว่า Mi 11 มากพอสมควรนะครับ แผงหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ AMOLED นะครับ แล้วก็จะใช้เป็นแบบ LTPO แล้วก็คือสามารถที่จะ Adaptive Refresh Rate เพื่อจัดการพลังงานเนี่ยได้ดีกว่าเดิมนะครับ ซึ่ง refresh rate สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นะ ก็ลื่นไหลสบายตาแน่นอนนะครับ จอนุ่มนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ resolution ของหน้าจอเนี่ยก็จะอยู่ที่ WQHD+ นะครับ ก็มากกว่า 2K ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขอบเขตของสีเนี่ยจะอยู่ที่ 10 บิต รวมไปถึงตัวหน้าจอเนี่ยเราสามารถที่จะปรับแต่งโปรไฟล์สีได้ตามใจเราเลยนะครับ ใครที่ไม่ชอบหน้าจอสีสดก็มาปรับได้ ใครที่ชอบหน้าจอสีสดๆก็มาปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดที่โอเคมากๆเลยนะสำหรับหน้าจอตัวนี้นะครับ พูดถึงสเปคหน้าจอไปครบแล้วนะครับ ทีนี้พูดถึงการใช้งานหน้าจอมากดีกว่านะ ในเรื่องของการทัชเนี่ยคงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันติดนิ้วดีมากๆนะ ในเรื่องของสีสันต่างๆ ก็อย่างที่พูดไปนะครับ สีมันสวยอยู่แล้ว แล้วเราก็สามารถที่จะ adjust เรื่องสีเนี่ยได้ด้วยตัวเองเลยว่าเราชอบ character สีแบบไหนนะครับ แต่จุดที่อยากจะพูดก็คือเรื่องของ resolution หน้าจอแล้วก็การจัดการพลังงานครับ คือเวลาที่แก้วใช้หน้าจอตัวนี้เวลาเปิด resolution WQHD+ เนี่ย เอามาดูคอนเทนต์ 4K เอามาดูรูปที่ตัวเองไปถ่ายมาด้วยไฟล์ 50 ล้านของกล้องในตัวเครื่องเนี่ย เวลาซูมดูเนี่ยโอ้โหมันฟินมากเลยครับ รายละเอียดต่างๆ เราสามารถเห็นได้ชัดเจนมากๆนะ แล้วก็เวลาที่เราใช้ความละเอียดหน้าจอสูงสุดเป็นระยะเวลานานๆเนี่ย สมาร์ทโฟนเครื่องนี้สามารถที่จะจัดการความร้อนแล้วก็จัดการพลังงานเนี่ยได้ดีมากพอสมควรนะครับ หลังจากที่แก้วเคยได้ใช้แบบสมาร์ทโฟนที่มี resolution หน้าจอประมาณนี้ แก้วจะพบว่าใช้ไปสักพักนึงเนี่ยมันจะร้อนแบบร้อนขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยอะแต่ว่าอันเนี้ยโอเคแหละมันอุ่นขึ้นมาแต่ว่ามันไม่ได้ร้อนจนถึงขนาดว่าจับถือไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าทำมาได้ดีทีเดียวครับ เห็นรายละเอียดรอบๆตัวเครื่องงานดีไซน์แล้วก็หน้าจอไปครบแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูสเปคภายในตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับสเปคของ Xiaomi 12 Pro ตัวนี้นะครับ จะใช้ CPU จากทาง Snapdragon นะครับ ก็คือ Snapdragon 8 Gen 1 นั่นเองนะครับ RAM มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด8 GB นะครับ ROM มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 256 GB นะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยให้มาค่อนข้างใหญ่นะครับ เมื่อเทียบกับความหนาของ body นะครับ อยู่ที่ 4,600 มิลลิแอมนะครับ รองรับการชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ 120 วัตต์ ซึ่งจะบอกว่ามันชาร์จได้แบบโคตรโกงมากๆนะครับ 20 กว่านาทีแบตเต็มแล้วนะครับ โคตรโหดนะครับ แล้วก็สำหรับการชาร์จไร้สายเนี่ยจะอยู่ที่ 50 วัตต์ แล้วก็ reverse charge เนี่ยอยู่ที่ 10 วัตต์นะครับ รันบน Android 12 นะครับ ครอบทับบน MIUI เวอร์ชัน13 รองรับ 5G แบบ Dual นะครับ แล้วก็มี Wi-Fi 6E Bluetooth 5.2 USB-C เวอร์ชันล่าสุดนะครับ สเปคเนี่ยจัดมาให้ขนาดนี้นะครับ เรียกได้ว่าปีนี้ Xiaomi เอาจริงมากๆนะครับ จากสเปคที่ได้ฟังกันไปเมื่อกี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลในเรื่องของ performance ตัวเครื่องเลยนะครับ เพราะว่ามันไหวอยู่แล้ว มันไหวกับทุกอย่างที่เราจะใช้งานตลอดปีนี้ได้เลยแบบไม่มีอะไรต้องห่วงนะครับ แต่ว่าก็จะมีคำถามนะว่า ร้อนไหมอ่ะ เพราะว่าใน Mi 11 มันร้อนมากนะครับ Snapdragon 888 นี่ทำเอาเครื่อง Mi 11 ลุกเป็นไฟเหมือนกันนะ ทีนี้ เครื่องนี้เนี่ยแกก็ต้องบอกว่า มันก็ยังร้อนอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าความร้อนมันไม่ได้แบบร้อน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 ขึ้นไปจนเครื่องทำงานช้าหรือว่ากล้องตัดอะไรแบบนั้นนะ คือมันสามารถที่จะรักษาระดับความร้อนเอาไว้ได้ดีประมาณหนึ่ง แล้วก็ระบายความร้อนออกต่อเนื่องได้ค่อนข้างดีนะ ในวันที่แก้วไปถ่ายรูปเนี่ยเริ่มถ่ายประมาณ 11 โมงนะครับ แดดในช่วงนี้ตอน 11 โมงลองไปยืนกันได้นะ แก้วยืนอยู่ในสภาพนั้นเนี่ยต่อเนื่องระยะเวลาน่าจะประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ กล้องไม่หน่วง ไม่มีอาการหน่วงของตัวเครื่องนะครับ ถ่ายรูป High Resolution ประมวลผลได้รวดเร็วเหมือนเดิม อันนี้คือจุดที่แก้วชอบมากๆ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะเป็นปัญหาเหมือนกับรุ่นที่แล้วเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการจัดการพลังงานแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ บางคนกังวลว่าแบตเตอรี่ให้มา 4,600 มิลลิแอมป์มันจะเพียงพอต่อการใช้งานมันจะเอา Snapdragon ตัวนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่าแก้วใช้งานตั้งแต่วันที่ไปทำรีวิวเนาะ ก็คือออกไปถ่ายรูปตั้งแต่ 11 โมงเลย เปิดหน้าจอตลอดนะครับ แล้วการสู้แสงภายนอกทุกคนก็รู้เนาะ มันต้องเปิดแสงหน้าจอสุดถูกไหมครับ ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ทำนั่นทำนี่เนี่ย ยาวต่อเนื่องมาจนถึงประมาณ น่าจะประมาณทุ่ม50 แบตเตอรี่ถึงหมดเกลี้ยงนะครับ ถ้านับชั่วโมงจริงๆแล้วเนี่ยประมาณ 7 ชั่วโมง screen on time จริงๆเนี่ยประมาณ 5 ชั่วโมง ซึ่ง ก็พอแล้วไหมอ่ะ ต้องการแบตเตอรี่อะไรที่มัน ไอ้นี่กว่านี้อีกเหรอ อึดกว่านี้อีกเหรอ ถ้าอึดก็หนาขึ้น ถ้าอึดก็ใหญ่ขึ้น น้ำหนักมากขึ้นนะครับ แล้วความชาร์จเร็วที่เขาให้มา 120 วัตต์เนี่ย คือมันเหลือๆแล้วอะต่อให้แบตหมดเนี่ยเสียบชาร์จ เดินลงไปหยิบน้ำขึ้นมากิน อาจจะได้มาประมาณ 20% แล้วก็ได้นะ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าการที่ให้แบตเตอรี่มาน้อยเนี่ยจะเป็นปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้ก็มาถึงจุดที่หลายคนรอคอยจะฟังกันแล้วนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเป็นจุดที่มีความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดด้วยนะ นั่นก็คือชุดกล้องหลังนั่นเองครับ กล้องหลังของ Xiaomi 12 Pro ตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ตัว ซึ่งเป็น Prime Lens ทั้ง 3 ตัวเลยนะ ก็คือจะมีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล f-stop 1.9 นะครับ มุมมองอยู่ที่ 24 มิลลิเมตร กล้อง Medium Telephoto นะครับ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล f-stop 1.9 เช่นเดียวกันเลยนะ ระยะ focal length เนี่ยหรือว่ามุมมองภาพเนี่ยอยู่ที่ 48 มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นระยะที่แบบ portrait ได้สวยเลยแหละ แล้วก็กล้องตัวสุดท้ายก็คือกล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับ f-stop อยู่ที่ 2.2 มุมมองภาพอยู่ที่ 115 องศา ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะแคบกว่าเดิมนิดนึง แต่คุณภาพเนี่ยโคตรสุดนะครับ อ่ะ พูดกันมาเยอะแล้ว ไปดูภาพจากกล้องแต่ละตัวกันดีกว่าครับ แล้วเรามาเริ่มดูภาพจากกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลตัวนี้กันเลยนะครับ หลายๆ คนเนี่ยพอพูดถึง Xiaomi ก็จะนึกถึงกล้องที่มีความละเอียด 108 ล้านพิกเซลใช่ไหมเพราะเขาใช้มายาวนาน แล้วก็หลายรุ่นมากๆนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยพอเขาเปลี่ยนมาใช้กล้อง 50 ล้านพิกเซล แล้วก็เซ็นเซอร์เป็นของ Sony IMX 707 เนี่ย ต้องบอกว่า คิดถูกแล้วครับ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างดีขึ้นผิดหูผิดตามาก ๆ นะ โดยเฉพาะเรื่องของ Dynamic Range นะครับ แล้วก็การจัดการ Noise ในย่าน Shadow เนี่ย ปกติแล้วเวลาที่เราถ่ายภาพด้วยกล้องตัวเดิมเนาะของทาง Xiaomi เนี่ย แล้วเรามีการเปิด HDR เพื่อดึงแสงในเงาขึ้นมาเนี่ย เราจะพบว่าเราเจอ noise ได้ง่ายมาก ๆ นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย noise ไม่มีเลยนะครับ ใช้คำว่าไม่มีเลย หาไม่เจอจริง ๆ นะ แล้วก็ถึงแม้ว่าขนาดของภาพจะลดลงมาเหลืออยู่แค่ 50 ล้านพิกเซลเนี่ย ไม่ได้เป็นปัญหาเวลาที่เรา crop เข้าไปดูเลยนะครับ เพราะว่าความละเอียดของภาพเวลาทำ Pixel Binning เนี่ย ดีงามมากๆ เห็นรายละเอียดได้ครบถ้วนอ่านได้ชัดเจน ไม่ได้มีความเป็นวุ้นๆ ของแบบพวก Pixel Binning คุณภาพต่ำๆเลยตัวนี้ไว้ใจได้เลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงไปเล็กๆ น้อยๆนะ ก็คือเรื่องของโทนสีนะครับ Color Science ของ Xiaomi 12 Pro ในกล้องหลักเนี่ย มันจะมีความติดโทนอุ่นนิดนึง แล้วก็สีฟ้าจะมีความสดขึ้นมามากกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ได้สดจนถึงขนาดว่า detail ในท้องฟ้ามันหายนะ เป็น character ใหม่มากกว่านะครับ ที่เราจะเห็นได้ในสมาร์ทโฟน Xiaomi หลังจากนี้ไปแก้วคิดว่านะ แล้วก็เวลาไปถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ย ภาพนี้แก้วไม่ได้ใช้ HDR ความเจ๋งมันคือ เฮ้ย นี่ขนาดว่าไม่ได้ใช้ HDR เนี่ย ยังสามารถที่จะเปิดรายละเอียดในย่านแบบแสงน้อยในย่าน Shadow ขึ้นมาได้แบบมากขนาดนี้เนี่ย กล้องตัวนี้คือแบบดีมากจริงๆนะครับ ในส่วนของ Depth of Field นะครับ ก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่ากล้องมันจะมี f-stop แค่ 1.9 เนี่ย มันก็เพียงพอที่จะสามารถสร้าง depth ได้ค่อนข้างสวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอาไปใช้ในการ ทำ foreground ภาพหรือว่าละลายฉากหลังเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้ดีนะ แล้วก็ไออาการแบบว่า f stop ต่ำเกินไปจนขอบฟุ้งๆ หรือว่าถ่าย object ไม่ชัดทั้งอันเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่เจอนะครับ ถือว่าทำมาได้ดีทีเดียว ใครที่ไม่ชอบกล้องที่ f stop ต่ำมากๆ จนแบบมันฟุ้งค่อนข้างเยอะเนี่ย ตัวนี้น่าจะชอบนะครับ ไปกันที่กล้องตัวต่อไปนะครับ ก็คือกล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล f-stop 2.2 องศาการรับภาพ 115 องศาครับ ต้องบอกว่ากล้องตัวนี้เนี่ยในแง่ของ Dynamic Range ความคมแล้วก็โทนสีเนี่ยเหมือนกล้องหลักเลยนะครับ ติดเหลืองเหมือนกันเลย ฟ้าสดเหมือนกันเลยนะ แล้วก็เวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ยด้วยความที่องศาการรับภาพมันไม่ได้กว้างมากนะครับ distortion ไม่มีเลยนะครับ อาจจะมีเรื่องของ perspective effect เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะ ขอบมันจะยืดๆนิดๆนะครับ แต่ว่าไม่เบี้ยวนะ แล้วก็เวลาเอาไปถ่ายภาพพวก portrait หรืออะไรพวกนี้ก็ยังจะพอสามารถรักษาสัดส่วนที่แท้จริงของตัวแบบเอาไว้ได้พอสมควรนะครับ แล้วก็ความน่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือเวลาที่เราถ่าย high resolution แล้วเอามา crop เนี่ย รายละเอียดมันแทบจะไม่ต่างจากกล้องหลักเลยครับ คือโดยปกติแล้วนะ กล้องหลักที่มีความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเวลาเอามาถ่าย high resolution แล้ว crop ดูเนี่ย มันมักจะมีคุณภาพที่ drop ลงไปมากกว่ากล้องหลักนะครับ แต่ว่ากล้อง Ultra Wide Angle ตัวนี้เหมือนกันเลย พอ crop เข้าไปยังสามารถจะอ่านตัวหนังสือเล็กๆที่อยู่ไกลๆเนี่ยได้ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นจุดที่ต้องขอชมจริงๆนะ มากันที่กล้องตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือกล้อง Medium Telephoto ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ Focal Length 48 มิลลิเมตร f-stop 1.9 แก้วรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นกล้องสำหรับการถ่าย Portrait ที่ดีที่สุดที่ Xiaomi เคยทำมาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระยะที่มันค่อนข้างจะพอเหมาะนะครับ ระยะโฟกัสใกล้สุดไม่ถึง 1 เมตร แล้วก็รวมไปถึง f-stop ที่ค่อนข้างต่ำเนี่ย แล้วก็ขนาดของ resolution ภาพที่ 50 ล้านพิกเซลเนี่ย มันเอาไปทำอะไรต่อได้อีกมากมายเลยนะครับ หรือว่าเวลาที่เราเอากล้องตัวนี้ไปถ่ายภาพในแนวอื่นๆนะครับ มันจะให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับเลนส์ 35 มิลลิเมตรของกล้อง mirrorless หรือว่ากล้องทั่วๆไปเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับ perspective effect มันจะไม่ได้กว้างมากไม่ได้ยืดนะครับ สัดส่วนเวลาเอาไปถ่ายสิ่งต่างๆ มันจะมีความใกล้เคียงสายตาของเราเนี่ยมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เมื่อเราเอากล้องตัวนี้นะครับไปใช้งานร่วมกับการถ่ายในโหมด Portrait เนี่ยต้องบอกว่าไร้ที่ติจริงๆครับ การตัดขอบเนียนมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ skin tone เนี่ยมันมีความนุ่มนวลก็จริง แต่ว่ามันยังสามารถจะรักษาความคมแล้วก็ texture ของผิวเนี่ยเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับ HDR ยังสามารถจะทำงานร่วมกันในโหมดนี้ได้ด้วยนะทำให้การถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็เวลาที่เราใช้ในการเบลอฉากหลังเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย สมาร์ทโฟนของทาง Xiaomi ที่แก้วเคยใช้มาตลอดปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เวลามันเบลอเนี่ยมันจะหลุดไปเลยนะครับ มันจะเบลอออกไปเลย แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยจะมีการไล่ระดับของ depth ที่ค่อยๆเบลอมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจากฉากหลังกับตัวแบบที่มันมีระยะที่ห่างกันเนี่ย ตัวนี้ทำให้ภาพมันดูมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราถ่ายภาพ Portrait นะครับ บางคนที่ไม่ได้รู้ว่าภาพที่แก้วถ่ายบางภาพเนี่ยมาจากมือถือเนี่ยเขาก็บอกว่า เออ มันถ่ายจากกล้องหรือเปล่า บางคนเนี่ยเริ่มจะแยกไม่ออกแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยต้องบอกไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะหาว่าอวยจนเกินไปนะครับ การเลือกกล้องมาใช้ในการถ่ายภาพ Portrait กับการปรับระดับของการเบลอเนี่ยจะต้องสอดคล้องกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้กล้อง 1x ปรับเบลอแม่งสุดเลยอะไรแบบเนี้ย อันนั้นน่ะดูจากดาวอังคารเนี่ยก็ยังดูออกนะครับว่ามันเป็นซอฟต์แวร์นะ แล้วก็กล้องตัวนี้นะครับ performance ในการซูมแบบไฮบริดของมันเนี่ยก็ยังถือว่าเพียงพอต่อการจะเอาไปซูมในระยะไกลๆนะครับ มากสุดที่เขาซูมได้เนี่ยจะอยู่ที่ 20x แต่ว่าแกรู้สึกว่า quality ที่มันรับได้จริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10x นะ ก็เลยรู้สึกว่าเออเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมถึงกล้อง 2x ตัวนี้จะต้องมี resolution ภาพที่มากถึง 50 ล้านพิกเซลเนี่ย เพราะว่ามันเอามาใช้งานในแง่นี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวช่วยในโหมดการถ่ายภาพนะครับ ทาง Xiaomi ก็จัดเต็มมาให้นะครับ ครบถ้วนมากๆ Long Exposure นะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายเส้นไฟ ถ่ายน้ำตก ถ่ายดาวมีให้หมดเลยนะครับ ถ่ายพระจันทร์แบบ supermoon เนี่ยก็มีให้เช่นเดียวกันนะ ไฟล์ RAW ก็มีให้นะครับ ใครที่แบบว่าเน้นการถ่ายรูปเป็นหลักเนี่ยแค่ว่า happy กับชุดกล้องหลังตัวนี้ได้ไม่ยากเลยนะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูกล้องหน้ากันบ้างดีกว่านะครับ กล้องหน้าของ Xiaomi 12 Pro ตัวนี้จะมีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสีสันเวลาที่เราเซลฟี่หรืออะไรพวกนี้ก็โอเคนะ มีความสดมากกว่านะครับ แล้วก็การโฟกัสของกล้องหน้าก็ทำได้รวดเร็วดีนะครับ จุดที่รู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่ข้อติแล้วกันเป็นข้อที่แก้วไม่ค่อยชอบเนาะ ก็คือเรื่องขององศาในการรับภาพของกล้องหน้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงนะครับ เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ที่แก้วจับมาในช่วงแบบต้นปีนี้นะ คือตัวนี้เนี่ยมันแบบคือมันต้องยื่นสุดแขนแบบนี้เลยมาถึงจะสามารถถ่ายได้ทั้งตัวนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะมีองศาการรับภาพที่กว้างมากขึ้นแล้วเนี่ย เราถือแค่นี้ก็ถ่ายได้ครบถ้วนมากแล้วนะครับ แล้วก็เวลาซอฟต์แวร์ในการถ่ายภาพเซลฟี่แบบเบลอฉากหลังเนี่ยทำมาได้โอเคเลย ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมีปัญหาตัดขอบไม่เนียนหรืออะไรพวกนี้เลยนะครับ กล้องหน้าตัวนี้ก็ถือว่าไว้ใจได้นะ เห็นเรื่องของภาพนิ่งกันไปครบแล้วนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของวิดีโอกันบ้างดีกว่านะ วิดีโอใน Xiaomi 12 Pro ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะถ่าย resolution ใหญ่สุดได้อยู่ที่ 8K แต่ว่า resolution ที่สามารถจะใช้งานได้กับทุกกล้องเลยเนี่ย ก็คือ 4K 60 fps เนี่ย ถ่ายได้ทุกกล้องเลยนะครับ อันนี้ต้องขอปรบมือให้เลย โคตรดีนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องการจะแบบได้ภาพที่มันมี depth of field เล็กๆน้อยๆเนี่ย การได้ถ่าย 4K ที่กล้อง telephoto มันก็เป็นสิ่งที่แบบทำให้เราได้มุมมองใหม่ๆขึ้นมาเหมือนกันนะครับ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะชมในเรื่องของวิดีโอนะก็คือเรื่องของการสั่น ทั้งการสั่นในกล้องหลัก แล้วก็การสั่นในกล้อง ultra wide เนี่ยคือสุดมากๆนะครับ เดินแบบเนี้ยถือแบบนี้เลยมือเดียว นิ่งแบบนิ่งโคตรอ่ะหรือว่าจะเป็นการถือแบบนี้แล้วก็เดิน pan ตามนางแบบเนี่ยก็ยังนิ่งเหมือนกันนะครับ ถือว่าไม่จำเป็นแล้วที่จะต้องมีพวกแบบ gimbal สำหรับมือถือมาช่วยเนี่ย การสั่นของตัวเนี้ยเอาอยู่มากๆครับ แล้วก็พวก Cinematic Effect สำหรับการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็มีมาให้ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Magic Zoom Slow Shutter หรือว่าจะเป็น Parallel World ที่แก้วชอบใช้บ่อยๆเนี่ยตัวนี้ก็มีให้เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่รู้สึกได้ชัดเจนเลยนะก็คือ Magic Zoom เนี่ยถ่ายง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ ไม่ต้องคอยแบบกะตัวนางแบบอะไรมากมายเลย Auto Focus ที่เขาใส่เข้ามาให้ในตัวนี้ที่มันเป็นแบบมี motion tracking body tracking eye tracking face detection อะไรพวกนี้ทำงานควบคู่กับโหมดนี้ได้ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบถ่ายวิดีโอหรืออะไรพวกนี้ตัวนี้ก็ไว้ใจได้เหมือนกับภาพนิ่งเลยครับ มาดูวิดีโอในกล้องหน้ากันบ้างดีกว่านะครับ กล้องหน้าของ Xiaomi 12 Pro เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้อยู่ที่ Full HD 60 เฟรมนะครับ เขาไป 4K กันหมดแล้วนะ แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนอยู่แล้วอ่ะที่จะต้องมาใช้กล้องหน้าแบบ 4K นะครับ อันนี้ก็ต้องพูดกันแบบแฟร์ๆเนาะ สเปคไม่ถึงก็จริง แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนจะใช้งานมันถูกไหมครับ ทีนี้เรามาลองดูคุณภาพของกล้องหน้ากันดีกว่าว่าเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปที่ทุกคนดูอยู่นี้นะครับ คือคลิปที่ถ่ายด้วยกล้องหน้าของ Xiaomi 12 Pro นะ Resolution ที่แก้วถ่ายอยู่ตอนนี้ก็คือ Full HD 60 เฟรมนะครับ เป็นยังไงบ้าง ถือว่าไฟล์ Quality โอเคนะ แล้วก็ตัวระบบ Auto Focus การ Tracking เนี่ยก็ทำมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับ อันนี้คือแก้วไม่ได้เปิด Beauty Mode เลยนะ จะบอกว่าเฮ้ยมันใช้ได้นะเนี่ย กล้องมันมีความแบบปรับ skin tone แล้วก็ดูเนียนทีเดียวนะครับ เสียงไมโครโฟนเป็นยังไงบ้าง ทุกคนได้ยินกันไหม น่าจะได้ยินชัดเจนเนาะ เสียงไมโครโฟนเนี่ยแก้วรู้สึกว่ามันก็ใกล้เคียงกับMi 11 นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการตัดเสียงรอบข้างเนี่ยเหมือนตัวเนี้ยจะดีมากกว่าเดิมนิดนึงนะ ก็ใครที่เคยใช้Mi 11 ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าตัวเนี้ยดีขึ้นกว่าเดิมสักขนาดไหน และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิว Xiaomi 12 Pro นะครับที่แก้วมาฝากกันในวันนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบตรงไหนคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้นะ ราคาของ Xiaomi 12 Pro เครื่องนี้นะครับจะอยู่ที่ 31,990 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสั่งจองตอนนี้เนี่ยก็จะมีของแถมให้ด้วยนะครับ เป็น Xiaomi Smartwatch S1 Active นะครับ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้น ถ้าเกิดสั่งจองกับทาง Operator เนี่ย ราคาจะลดลงไปเหลือเพียงแค่ 7,490 บาทเท่านั้นเองครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะ แล้วถ้าเกิดทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ